ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่ารอบกองไฟ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่ารอบกองไฟโดยผมจีน Viewfinder นะครับ เรากลับมาเจอกันทุกครั้งที่มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจนะครับ ที่ YouTube Channel Scoop Viewfinder แบบนี้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นเรื่องเล่ารอบกองไฟที่สืบเนื่องมาจากภาพยนตร์เรื่อง Exhuma นั่นเองครับ Exhuma เนี่ยเป็นหนังเกาหลีนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องราวของคนที่เป็นเรียกว่าซินแสดูพื้นที่ฝังศพหรือว่าสุสานครับ แล้วก็คนทรงของเกาหลีครับ ซึ่งต้องบอกเอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับว่าใครที่อยากจะดู Exhuma แต่ยังไม่ได้ดูเนี่ย แล้วก็อยากจะดูแบบไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ให้ละเรื่องเล่ารอบกองไฟคลิปนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ไปดูหนังก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะครับ เพราะว่ามันจะมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญบางอย่างของหนังครับ แต่ใครที่ไม่กลัวขนาดนั้นนะครับ ที่ไม่ได้รู้สึกว่าเออรู้นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร หรือว่ารู้ไว้ก่อนไปดูมันจะได้รู้เรื่องเลยเนี่ย สามารถชมได้ครับ เพราะว่าไอ้ส่วนที่เปิดเผยเนี่ย จะบอกว่าเป็น spoil ก็ไม่ใช่ซะเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่ามันเป็นสาระสำคัญของหนังบางอย่างที่เขาไม่ได้เฉลยในตัวหนังที่เป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะ เขาไปเฉลยในหนังเลย ถ้าไม่อยากรู้อะไรเลยข้ามไปก่อน เดี๋ยวดูหนังแล้วเสร็จแล้วค่อยกลับมาดูครับ แต่ใครที่อยากฟังเรื่องราวเรื่องเล่าไปเลยเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องเคยดูหนังมาก่อนนะครับ ฟังได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าหัวข้อวันนี้น่าสนใจครับ เพราะมันเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของประเทศเกาหลีที่มีประเทศญี่ปุ่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ อย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่ครับว่า Exhuma เนี่ยเล่าเรื่องราวของคนทรงเกาหลีที่ไปรับงานจากมหาเศรษฐีชาวเกาหลีที่ LA แล้วก็กลายเป็นงานว่าจ้างเพื่อย้ายสุสานของบรรพบุรุษระดับคุณปู่นะครับที่มีปริศนาบางอย่าง แล้วก็การขุดปู่ขึ้นมาจากหลุมเนี่ยก็นำมาซึ่งความสยองขวัญแล้วก็หายนะตามมามหาศาลครับ ในตัวหนังเนี่ยมีตัวละครหลักๆทั้งหมด 4 คนนะครับ นั่นก็คือคนทรง ลูกศิษย์ของคนทรง แล้วก็ซินแสคนดูฮวงจุ้ย แล้วก็สัปเหร่อที่เป็นคนขุดหลุมศพ แล้วก็ดูแลโครงกระดูกแล้วก็ศพนะครับ อย่างที่บอกครับว่างานรับการย้ายสุสานครั้งนี้ในภาพยนตร์เรื่อง Exhuma เนี่ยนำมาซึ่งอะไรก็ไม่รู้ที่กลายเป็นเรื่องยุ่งเหยิงในชีวิตของทั้ง 4 ตัวละครมากมายนะครับ ใครอยากฟังรีวิวหนังเนี่ยคลิปนี้ไม่ได้รีวิวหนังนะครับ ไปฟังคลิปรีวิวเต็มๆที่ทำเอาไว้แล้วได้นะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวที่เป็นเรื่องเล่ารอบกองไฟที่เกี่ยวกับประเด็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ย้ำก่อนจะเข้าเรื่องนะครับว่าอันนี้อาจจะมีบางส่วนที่เป็นการ spoil เนื้อหาสำคัญของหนังเรื่อง Exhuma นะครับ ใครยังไม่ได้ดูหนังแต่ว่าอยากดูแบบเต็มๆ เดี๋ยวค่อยกลับมาฟังคลิปกัน เตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เราไปเข้าที่เนื้อหาของเรากันดีกว่าครับ ในหนังเรื่อง Exhuma เนี่ยมีการอ้างอิงถึงเรื่องราวของสงครามญี่ปุ่นเกาหลีตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์เลยครับช่วงประมาณปี 1592 ครับสงครามอิมจินหรือว่าอิมจิน War เนี่ยเป็นการบุกยึดประเทศเกาหลีเป็นครั้งแรกของประเทศญี่ปุ่นครับซึ่งมันก็นำมาซึ่งเขาเรียกว่าเรื่องปรัมปราความเชื่อดั้งเดิมอันหนึ่งที่ซึมอยู่ในประเทศเกาหลีมานานจนถึงปัจจุบันเลยครับเขาบอกว่าณช่วงเวลานั้นเนี่ยที่ญี่ปุ่นเข้ามาบุกแล้วก็ยึดครองประเทศเกาหลีเมื่อประมาณปี 1592 เนี่ยก่อนที่ญี่ปุ่นจะถอยทัพกลับไปในการบุกครั้งแรกในอิมจิน War นะครับญี่ปุ่นมีการฝังเสาเหล็กเอาไว้ครับ แล้วเสาเหล็กที่ว่าเนี่ยไม่ได้ฝังแค่ต้น2ต้นนะครับฝังตลอดแนวยาวของเส้นที่เรียกว่าเป็นเส้นพลังหลักของประเทศเกาหลีครับ เรื่องนี้ถ้าอธิบายตามภาพยนตร์เรื่อง Exhuma เนี่ยเขาบอกว่าคาบสมุทรเกาหลีหรือว่า Korea Peninsula เนี่ยมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับเสือครับเป็นเสือนอนอยู่ แล้วแนวพลังแนวนี้เนี่ยแนวเส้นพลังหลักของไอ้เสือตัวเนี่ยเสือคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยก็คือส่วนที่เรียกว่าเป็นกระดูกสันหลังของเสือครับ ตามเรื่องเล่าโบราณเขาเรียกเป็นข้อกล่าวหาที่มีมาตั้งแต่โบราณเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่ญี่ปุ่นบุกมาตั้งแต่อิมจิน War แล้วเนี่ยญี่ปุ่นมีการตอกหมุดที่เป็นเหล็กครับตลอดแนวกระดูกสันหลังของเสือ ของคาบสมุทรเกาหลีครับนำมาซึ่งการขวางพลังที่เป็นพลังทางด้านบวกหรือว่าทางด้านฮวงจุ้ยเขาบอกว่าเป็นพลังชี่ครับที่ทำให้ประเทศเกาหลีเนี่ยประสบปัญหาอยู่ตลอดเวลา คนเกาหลีเขาเชื่อเรื่องเนี่ยว่าญี่ปุ่นทำเหมือนทำของนะครับคือฝังเสาเหล็กเอาไว้ขัดขวางพลังชี่ของประเทศเกาหลีนำมาซึ่ง ปัญหาของเกาหลีมากมายครับรวมไปถึงปัญหาที่มีการแบ่งแยกดินแดนรวมไปถึงการที่ปี 1910 ญี่ปุ่นกลับมาอีกรอบแล้วสามารถยึดเกาหลีได้อีกรอบหนึ่งเป็นเพราะว่าประเทศเกาหลีโดนขวางพลังทางด้านบวกหรือว่าโดนไอ้เสาเหล็กเนี่ยปัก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 เอาไว้ตลอดแนวที่ว่านี้ครับ แนวไอ้ที่บอกว่าเป็นกระดูกสันหลังหรือว่าเป็นเส้นพลังหลักของเกาหลีเนี่ยมีความยาวประมาณ 1,500 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งพอเป็นแบบนั้นเนี่ย มันยาวมากนะครับมันไม่ได้แค่เกาหลีใต้นะมันกินมาตั้งแต่เกาหลีเหนือแล้วก็ไปจรดตรงเกาหลีใต้เลยเนี่ย แล้วมันก็ไม่มีหลักฐานชัดเจนครับว่าญี่ปุ่นทำแบบนั้นจริงๆหรือไม่แต่ไอความเชื่อเรื่องเสาเหล็กที่ถูกปักเอาไว้เพื่อขัดขวางพลังทางฮวงจุ้ยของประเทศเกาหลีที่ญี่ปุ่นทำเอาไว้เนี่ยถูกก็เรียกว่าถูกฟื้นขึ้นมาให้มันดูจริงขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงปี 1910 ครับช่วงที่อยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ญี่ปุ่นแผ่อำนาจไปทั่วโลกนั่นแหละครับเขาก็บุกกลับไปยึดประเทศเกาหลีอีกหนึ่งครั้งครับ เขาบอกว่าปี 1910 จนถึงปี 1945 ที่ญี่ปุ่นบุกเข้าไปจนถึงโซลมีการสร้างอาคารแล้วก็เข้าไปยึดอย่างเป็นทางการเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่วงครับที่ญี่ปุ่นมีการย้ำตอกเสาเหล็ก แบบเดิมครับลงไปที่เส้นพลังหลักของเกาหลีเหมือนเดิมครับ อันนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องเพราะว่าหลังจากนั้นนะครับหลังจากสงครามจบทุกอย่างจบลงเรียบร้อยแล้วเนี่ยประเทศเกาหลีแบ่งเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ไอ้ที่แบ่งเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เนี่ยประมาณช่วงปี 1950 นะครับ หลังจากนั้นเริ่มมีการขุดเจอเสาเหล็กที่ว่าครับ เรื่องเสาเหล็กที่ญี่ปุ่นฝังเอาไว้ที่กลายเป็นประเด็นในภาพยนตร์เรื่องเอ็กซูมาเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องปรัมปรามากนะครับเกาหลีส่วนหนึ่งก็ไม่เชื่อนะในขณะที่เกาหลีส่วนหนึ่งก็เชื่อแล้วก็เชื่ออย่างปักใจด้วยว่าที่เราเจริญแบบไม่ทันญี่ปุ่นสักทีเนี่ยเพราะว่าเหมือนเราโดนของอยู่มีไอ้เสาเนี่ยปักอยู่ถ้าไม่ถอนให้หมดเนี่ยยังไงก็ไม่เจริญนี่ก็มีคนเชื่อแบบนั้นครับแต่มันพิสูจน์ไม่ได้ครับเพราะมันไม่มีหลักฐานอะไรเลยไม่มีหลักฐานว่าญี่ปุ่นฝังจริงไม่มีรูปถ่ายการทำพิธีไม่มีกระทั่งเสาเหล็กครับจนกระทั่งปี 1985 ครับ ปี 1985 มีการขุดเจอเสาเหล็กเสาแรก ที่ประเทศเกาหลีครับ ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันอยู่ที่ภูเขาบักฮานครับบุกฮานหรือว่าบักฮานนี่แหละในกรุงโซล ปี 1985 สมัยนั้นเนี่ยจริงๆสมัยนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับคือไอ้ภูเขาบุกฮานเนี่ยเป็นเส้นทางการเดินป่าของนักเดินป่านักปีนเขาอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีนักปีนเขากลุ่มหนึ่งครับเขาไปเจอไอ้เสาเหล็กที่ว่าเนี่ย ก็เลยเริ่มมีการตีข่าวว่ามีการเจอแล้วเสาเหล็กที่ญี่ปุ่นปักเอาไว้เป็นเสาเหล็กที่มีความยาวประมาณ45เซนติเมตรนะครับกว้าง2เซนครับไม่ใหญ่มากประมาณแค่นี้ เข้าใจว่าเขาไปวัดอายุดูแล้วมันดูจะใกล้เคียงกับสมัยสงครามโลกครั้งที่2ครับนั่นก็คือปี 1910 พอเป็นแบบนั้นเนี่ยจริงๆก็มีการถกเถียงนะครับหลังจากเจอเสาเหล็กเสาแรกในปี 85เนี่ยก็มีการถกเถียงว่าใช่ไม่ใช่เสานี่มันของจริงหรือเปล่ามีฝั่งหนึ่งเชื่ออีกฝั่งหนึ่งไม่เชื่อครับและฝั่งที่ไม่เชื่อก็บอกว่าถึงแม้อายุมันจะขุดมาแล้วมันจะดูใกล้เคียงเนี่ยแต่ มันเป็นไปได้เหมือนกันนะว่าไอ้เสาที่ว่าเนี่ยญี่ปุ่นไม่ได้ตั้งใจจะปักไว้ขัดฮวงจุ้ยอะไรหรอกมันก็มายึดคือเส้นทางญี่ปุ่นมันไปทั่วนะครับตอนที่มันมายึดเกาหลีตอนนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นอุปกรณ์ survey นะครับที่ญี่ปุ่นทิ้งเอาไว้แล้วก็พอสงครามจบก็ไม่ได้เอากลับนะเสามันก็ยังถูกปักไว้ที่เดิมอะไรแบบนั้นน่ะก็มีกลุ่มที่เชื่อว่าเป็นแบบนั้นเหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามหลังจากปี 85 ครับก็เริ่มมีการค้นพบเสาเหล็กที่ว่ามากขึ้นเรื่อยๆครับอย่างอีกครั้งหนึ่งที่เจอปี 2005 ไม่นานมานี้ครับ10 กว่าปีที่ผ่านมาปี 2005 ที่อุทยานแห่งชาติวัดบยบจีซานอยู่ในแนวเขานะครับแล้วก็เป็นวัดที่อยู่สูงที่สุดของเกาหลีอันนี้มีรูปหลักฐานวัดเขาถอนหมุดอันเนี้ยขึ้นมาแล้วก็เอาเก็บไว้ที่วัด แต่มันไม่ได้เป็น ยาว 45 กว้าง 2 เซนครับมันใหญ่อย่างนี้เลยครับยาวดูตามรูปจะเห็นเป็นเสาแหลมๆเหล็กๆเลยอันเนี้ยวัดเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนเลยว่านี่คือเสาเหล็กที่ญี่ปุ่นปักเอาไว้เพื่อขัดขวางพลังฮวงจุ้ยของประเทศเกาหลีแล้วก็ถอนขึ้นมาเรียบร้อยแล้ววันที่วัดไปเจอปี 2005 เนี่ยทางวัดเขามีการถ่ายรูปเอาไว้นะครับว่ามีการทำพิธีเพื่อถอนมีการเอาพระแบบพระขงจื้อเนี่ยทำพิธีใส่ชุดใส่อะไรกันแล้วก็ไปถอนเสาที่ว่านี้มาเพื่อให้พลังชีของประเทศเกาหลีเดินได้ดีเหมือนเดิม เมื่อมันเจอหลักฐานแบบนั้นนะครับประกอบกับไอ้ช่วงปี 85 ที่มีคนไปขุดเจอเสาแรกเนี่ย ที่ผมบอกมันมีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อนะครับ แต่สื่อก็นำเสนอเยอะมากครับว่ามีการขุดเจอแล้วเสาเหล็กที่ประเทศญี่ปุ่นฝังเอาไว้ ในช่วงระยะเวลานั้นมีคนบันทึกเอาไว้ครับว่า ไม่ได้มีแต่การขุดเจอเสาครับ มี คนในพื้นที่ ที่เป็นคนสูงอายุ คือช่วงที่มันเป็นสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันไม่ได้นานมากครับปี 1910 เนี่ย ถ้าถอยไปปี 85 ก็จะต้องมีคนแก่ที่ 80 90 ยังมีชีวิตอยู่ครับ มีผู้หญิงแก่หนึ่งคน นายตำรวจอดีตนายตำรวจอีก2นายที่แก่ละเป็นวัยเกษียณละประมาณ 70-80 เนี่ยออกมาให้ข่าวกับนักข่าวครับเริ่มจากคนแก่ก่อนผู้หญิงแก่เนี่ยยายเขาบอกว่า เสาเนี่ย ยายเห็นญี่ปุ่นมันตอกกับตาเลย ยายเป็นเด็กอยู่ตอนนั้นเห็นญี่ปุ่นมันทำพิธีกันแล้วก็มีพระเหมือนพระชินโตเนี่ยมาเยอะๆแล้วก็มีการตอกเสานี้ลงไปนายตำรวจเกาหลีอีก2คนอีก2ท่านที่เป็นอดีตนายตำรวจนะครับที่ก็เป็นเกษียณอายุเหมือนกัน 70-80 น่าจะ80กว่า90แล้วล่ะ เพราะว่าตอนนั้นเขาก็เป็นตำรวจหนุ่มอยู่เขาก็บอกว่า ผม ไปช่วยญี่ปุ่นตอกเสาด้วยซ้ำไป มันก็เลยกลายเป็นการตีข่าวไปใหญ่ครับว่าเฮ้ยมีพยานบุคคลด้วยว่าญี่ปุ่นตอกเสาจริง ประกอบกับมันมีภาพออกมาครับ เป็นภาพถ่ายโบราณ ที่ถ่ายบริเวณ อุทยานแห่งชาติ แล้วก็ว่ากันว่าเป็นแถวแถวแนวเขาไอ้เทือกเขาไอ้บยบจีซานนะครับ เป็นพระแล้วก็มีแท่นคล้ายๆแท่งเหล็กปักอยู่ข้างหน้า ก็มีกลุ่มหนึ่งที่เขาเชื่อมากครับว่านี่ไงภาพหลักฐานที่ญี่ปุ่นเอาพระชินโตมาทำพิธีการตอกเสาเพื่อขวางพลังฮวงจุ้ยของประเทศเกาหลีแต่สุดท้ายภาพนี้ก็ได้รับการยืนยันนะครับว่าไม่ได้เป็นพิธีการฝังเสาเหล็กแต่อย่างใดครับมันคือภาพพิธีการบวงสรวงของนักปีนเขาชาวญี่ปุ่นที่อยู่ในช่วงระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันเท่านั้นครับแต่อย่างไรก็ตามณช่วงเวลานั้นว่ากันว่าเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นถกเถียงเป็นอย่างมากในประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เชื่อมาก ส่วนที่เชื่อมากๆเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวก คนที่อยู่ในสมัยเขาเรียกว่า generation baby boomer ครับเกิดปี 46 จนถึงปี 64อยู่ในช่วงเวลาพอดีเขาเกิดทันเขาโตมากับเรื่องนี้ดังนั้นเขาก็เชื่อมากๆครับแต่อย่างไรก็ตามก็มีการถกเถียงฝั่งที่ไม่เชื่อก็มีเหมือนกันครับแต่ฝั่งที่เชื่อเขาเชื่อจริงครับเชื่อกระทั่งว่ามีการจัด ผมจะเรียกว่ากองกำลังก็ไม่ใช่นะฮะอาสาสมัครดีกว่ามีการจัดกลุ่มอาสาสมัครครับเพื่อเดินป่าตามแนวกระดูกสันหลังของเสือในคาบสมุทรเกาหลีเพื่อตามหาเสาเหล็กของญี่ปุ่นที่ฝังเอาไว้หมายว่าจะถอนมันให้หมดประเทศเกาหลีจะได้ เป็นไทยจากไอการทำฮวงจุ้ยอันเนี้ยของญี่ปุ่นสักที หนึ่งในบุคคลที่เป็นหลักฐานเรื่องนี้นะครับคือแกยังหาอยู่เลยครับทุกวันเนี่ย เป็นอดีตนักวิชาการศาสนาแกชื่อว่าคุณทรงยุนฮา คุณทรงยุนฮาเนี่ยวันที่ออกมาให้สัมภาษณ์ตามภาพเนี่ยคือแกเกษียณแล้วนะครับ60กว่าละ ยงซุนฮาเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ออกตามหาเสาเหล็กครับแล้วก็เดินป่าหาเสาที่ว่าเนี่ยอย่างจริงจัง แกเดินตามหาเสาเหล็กในเกาหลีเนี่ยมากว่า20ปีครับ แล้วก็เจอเสาแรกก็คือเสาในปี85นั่นแหละครับ หลังจากเจอเสาแรกเนี่ย แกก็เชื่อเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยว่านี่แหละฉันเจอของจริงแล้วและแกก็ออกตามหาเรื่อยๆครับ การออกตามหาที่ว่านะครับมันทำให้แกได้ข่าวสารครับจากคนที่เชื่อในเรื่องเดียวกัน เชื่อว่าญี่ปุ่นฝังเสาเหล็กเอาไว้ที่เกาหลีจริงๆแล้วก็มีการรายงานข้อมูลเกี่ยวกับเสาเหล็กที่เจอในภูเขาเต็มไปหมดเลยครับเข้ามาที่คุณทรงยุนฮาครับเจ้าตัวบอกว่ามีการรายงานเข้ามาเรื่องการเจอเสาเหล็กเนี่ยมากกว่า150ครั้งครับที่เป็นเสาเหล็กต้องสงสัยตัวแกเองก็พยายามจะไปให้มันเจอทุกที่นะครับไปประมาณ60เสาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20% ครับ 30% 60 เสาเจอ20 เสาอะไรแบบเนี้ยแล้วแกก็คิดว่าเป็นของจริงนะครับหลายครั้งก็ไม่ใช่นะครับแกก็ไม่ได้ทึกทักว่ามันใช่ทุกครั้งนะเพราะว่าหลายอันมันก็เป็นหมุดที่นักปีนเขาตอกเอาไว้เพื่อใช้ในการเดินป่าปีนเขาละครับ หลังจากนั้นก็เจอมาเรื่อยๆครับแล้วไอ้เสาเหล็กแหมผมก็ไม่อยากจะพูดนะฮะเสาเหล็กที่แกเจอแต่ละเสาเนี่ยดูตามภาพที่เป็นหลักฐานที่แกเอามาให้ดูนะครับ เอาจริงมันก็ยากจะเชื่อนะ <laughs> เอาจริงๆมันก็ยากจะเชื่อนะว่ามันเป็นเสาที่ญี่ปุ่นฝังเอาไว้อะเหมือนเหล็กเส้นนะครับยาว2นิ้ว2เส้นอะแค่เนี่ยเหมือนเหล็กเส้นปักเอาไว้อะ คือมันเป็นอะไรก็ได้ทั้งสิ้นนะครับแต่ คือมันก็มีคนที่บอกว่าเหมือนในหนังเรื่องเอ็กซูมานะครับที่ตัวสัปเหร่อบอกว่าเฮ้ยแกเชื่ออยู่เลยไอ้เรื่องเสาเหล็กญี่ปุ่นฝังไว้เนี่ยมันงมงายมากเลยนะ คือจะบอกว่าไอ้เรื่องความเชื่อที่คนเกาหลีคิดว่าญี่ปุ่นฝังเสาเหล็กทำลายฮวงจุ้ยประเทศเกาหลีเนี่ยมันเป็นเรื่องงมงาย 100% เนี่ย จะว่าไปมันก็ไม่ใช่ซะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าจะบอกว่าญี่ปุ่นไม่ได้ทำเรื่องการขัดขวางฮวงจุ้ยเกาหลีเลย อันนี้เป็นเรื่องที่เกาหลีคิดเอาเองอย่างเดียวเนี่ยมันจะพูดแบบนั้นเต็มปากก็ไม่ได้ครับเพราะอะไรเพราะมันมีหนึ่งอย่างที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ครับว่าญี่ปุ่นจงใจทำอะไรบางอย่างในการขัดขวางฮวงจุ้ยของประเทศเกาหลีในวันที่ญี่ปุ่นเข้ามาบุกเกาหลีครับ เสาเหล็กอาจจะไม่ได้มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าญี่ปุ่นกระทำการนั้นอย่างเป็นทางการอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแต่ มันมีอาคารของประเทศญี่ปุ่นครับที่ตั้งอยู่ในกรุงโซล ที่ดูแล้วแหม มันไม่ใช่แค่การตั้งสำนักงานนะครับมันคือการก่อสร้างอาคารขึ้นมาภายใต้พื้นที่ที่มันไม่ควรจะมีอาคารครับ ผมกำลังหมายถึงอาคารที่มีชื่อว่า Japan General Government Building ครับหรือว่าอาคารสำนักงานข้าหลวงใหญ่ญี่ปุ่นประจำกรุงโซล อาคารที่ว่าเนี่ยก่อตั้งขึ้นในปีที่ญี่ปุ่นบุกเข้าไปยึดเกาหลีครับปี 1910 ช่วงเวลานั้นก่อตั้งประมาณปี 1916 แล้วก็ก่อสร้างเสร็จในปี 1926 ใช้เวลา 10 ปีในการสร้าง จบสงครามแล้วเกาหลีก็ไม่รื้อนะครับเพราะว่ามันมีการเถียงกันอยู่ว่าจะเก็บไว้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ดีไหมแต่ว่าส่วนหนึ่งเขาก็บอกว่าไม่ได้อะ มันขวางฮวงจุ้ยประเทศเกาหลี แล้วมันดูขวางอย่างจงใจด้วยเพราะว่าอะไร เพราะว่าอาคารที่ว่าเนี่ยปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับเกาหลีเขาทุบทิ้งไปละเขาทุบทิ้งไปปี 1995 อาคารสำนักงานข้าหลวงใหญ่ญี่ปุ่นประจำกรุงโซลเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมาแทนที่ประตูทิศใต้ของพระราชวังคยองบกครับ พระราชวังคยองบกเนี่ยเป็นพระราชวังที่ตั้งมาตั้งแต่สมัยโชซอนนะครับ แล้วประตูทางทิศใต้เนี่ยเขาเรียกว่าควาฮมุนเนี่ยมันเป็นทางเข้าออกของพระมหากษัตริย์ แล้วมันก็เป็นหนึ่งในเส้นที่มันเป็นทางของพลังชีของพระบรมมหาราชวังครับ ใครเคยไปไอ้กู่กงที่เมืองจีนมาจะรู้ดีว่า ไอ้ Grand Palace เนี่ยเขาวางตามหลักฮวงจุ้ยแล้วฮวงจุ้ยที่ดีของ Grand Palace เนี่ยของพระบรมมหาราชวังเนี่ยก็จะส่งผลให้ฮวงจุ้ยของประเทศดีตามไปด้วย ดังนั้น ถ้าเส้นฮวงจุ้ยของประเทศเกาหลีอยู่ในพระราชวังคยองบก เดินสะดวกเหนือจรดใต้ การที่อยู่ๆญี่ปุ่นเอาสำนักงานข้าหลวงใหญ่ที่เป็นอาคารทรงนีโอคลาสสิกนะครับมาตั้งแทนประตูทิศใต้แล้วขวางโบ๊ะตรงนั้นเลยเนี่ย ตามหลักฮวงจุ้ยก็คือการ ขวางตรงที่มันเป็นทางเดินของพลังชีครับ ดังนั้นการจงใจก่อตั้งคือญี่ปุ่นก็ไม่ได้ไม่มีความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยนะครับญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่เชื่อฮวงจุ้ยคือรับความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยมาจากประเทศจีนเหมือนกับเกาหลี ดังนั้นการตั้งใจตั้งอาคารข้าหลวงใหญ่ญี่ปุ่นประจำกรุงโซลเอาไว้ตรงเนี้ย เอาไว้ตรงพระบรมมหาราชวังเนี่ย ก็เป็นการแสดงออกให้เห็นครับว่าญี่ปุ่นจงใจมีเจตนาจงใจขัดขวางฮวงจุ้ยที่ดีของประเทศเกาหลี คือเกาหลีเขาเถียงกันมากนะครับอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่าหลังจากสงครามจบเนี่ยไอ้ตึกเนี่ยสำนักงานข้าหลวงใหญ่ญี่ปุ่นประจำกรุงโซลเนี่ยเก็บเอาไว้ดีไหมมันก็ใหญ่แล้วมันก็สวยมากนะครับมันเป็นนีโอคลาสสิกนะแล้วใหญ่โตมโหฬารเลยส่วนนักประวัติศาสตร์เขาบอกว่ามันต้องเก็บไว้เพราะมันเป็นหลักฐานไงหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าวันหนึ่งเคยเกิดสิ่งนี้ขึ้น มันมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์แต่ฝั่งที่ ต้องบอกว่าเป็นฝั่งชาตินิยมหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื่อฮวงจุ้ยหรือว่าเป็นชาตินิยมเต็มๆเนี่ยเขาก็ไม่อยากเก็บไว้ครับหนึ่งคือถ้าไม่เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยเขาก็รู้สึกมันเป็นเหมือนหนามตำใจนะครับคือมันเป็นของญี่ปุ่นน่ะและญี่ปุ่นมันมาทำแบบ ไม่ดีกับประเทศเกาหลีไว้แล้วจะเก็บอาคารที่มันสร้างไว้เป็นเหมือนหนามตำใจไม่กลางตั้งอยู่กลางกรุงโซลแบบนั้นน่ะได้ยังไงไม่ถูกต้องต้องรื้อทิ้งหรือตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าจะให้ฮวงจุ้ยของประเทศเกาหลีกลับมาดีเหมือนเดิมเนี่ยฮวงจุ้ยพระราชวังก็ต้องกลับมาเป็นแบบเดิมก็ต้องรื้อมันออกซึ่งปัจจุบันเขารื้อออกครับ15 สิงหาคมปี 1995 วันประกาศอิสรภาพของประเทศเกาหลีครับทางประเทศเกาหลีใต้รัฐบาลเกาหลีใต้ที่กรุงโซลเนี่ยก็ตัดสินใจรื้ออาคารข้าหลวงใหญ่ญี่ปุ่นประจำกรุงโซลเนี่ยทิ้งไปแล้วก็สร้างเป็นประตูทิศใต้ของพระราชวังคยองบกกลับมาเหมือนเดิมครับเพื่อให้ฮวงจุ้ยกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับนั่นคือเรื่องราวของอาคารดังกล่าวซึ่ง อันเนี้ยถ้าใครจำได้ถ้าใครดูเอ็กชูมาฉากที่ตัวละคร คุณเศรษฐีนะครับแกผีเข้าแล้วแกลุกขึ้นมา ทำความเคารพ กองทัพพระจักรพรรดินั่นน่ะ ที่โรงแรมเพนแกอยู่โรงแรมเพนินซูล่าถูกไหมฮะ ที่แกหันไปเนี่ยคือที่ตั้งสำนักงานข้าหลวงใหญ่ญี่ปุ่นครับ หนังก็ใส่อันนี้ไว้ครับซึ่ง อันเนี้ยมันเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่ผมว่ามันทำให้ จริงๆเราก็ไม่ควรจะใส่ความคนแก่ที่เกาหลีมากครับว่าเขาคิดไปเองเรื่องเสาเหล็ก ในเมื่อมันมีอาคารนี้อยู่เนี่ยมันก็ดูมีความเป็นไปได้ครับว่านอกจากการตั้งอาคารที่ว่าเนี่ย ถ้าญี่ปุ่นเชื่อเรื่องนี้อย่างปักใจก็คงจะ ไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้ที่ญี่ปุ่นจะตอกเสาเหล็กตรึงกระดูกสันหลัง ของเสือตัวเนี้ยเอาไว้เพื่อให้ประเทศเกาหลีลุกฮือขึ้นมาแล้วก็มีชัยเหนือญี่ปุ่นไม่ได้คือลืมตาอ้าปากแซงญี่ปุ่นไม่ได้ ปัจจุบันก็ยังมีคนพยายามรื้ออยู่ครับเพราะว่าคนแก่ยุคเบบี้บูมเมอร์ยังไม่หมดเขายังมีชีวิตอยู่คนที่แบบอายุ70 8คนเกษียณนะครับ บางส่วนว่างก็ใช้เวลาในการ hiking ฮะเดินป่าหาหมุด แล้วก็หาเจอเรื่อยๆนะครับใช่บ้างไม่ใช่บ้างแล้วแต่ดังนั้นอันเนี้ยสะท้อนอย่างชัดเจนครับหลายคนไปดูเอ็กซูมามาแล้วสงสัยว่าตัวละครของคุณชเวมินซิกเนี่ยพี่ซินแสเนี่ยทำไมอินเรื่องนี้จังคนรุ่นนั้นของประเทศเกาหลีเขาอินเรื่องนี้ครับ แล้วเขาก็รู้สึกเป็นหนึ่งในสิ่งที่ สื่อสารมวลชนเกาหลีเนี่ยเคยเผยแพร่ช่วงประมาณปี 80-90 เยอะมากๆแล้วมันก็หล่อหลอมนะครับเรื่องชาตินิยมมันก็ทำให้พวกเขารู้สึกแบบไม่ดีกับประเทศญี่ปุ่นมากๆนะครับญี่ปุ่นบุกมายึดไม่พออ่ะญี่ปุ่นยังตรึงความไม่เจริญเอาไว้ด้วยการทำสิ่งเหล่านี้ ทำเหมือนทำของเอาไว้ที่บ้านเกาหลีนะครับคนเกาหลีเขาก็ต้องไม่ชอบแล้วก็ไม่ถูกใจญี่ปุ่นมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งประเด็นเป็นอีกหนึ่งข้อมูลครับที่ทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าทำไมคนแก่เกาหลีอ่ะ คนยุค baby boomer เขาถึงแบบไม่ชอบญี่ปุ่นมากๆเขารู้สึกแบบ ต่อต้านประเทศญี่ปุ่นมากๆนะครับไอ้เรื่องเสาเหล็กนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนในเรื่องดังกล่าวครับและนี่คือหนึ่งในประเด็นที่ต่อยอดมาจากภาพยนตร์เรื่องเอ็กซูมานะครับอาจจะฟังแล้วไม่เป็นเรื่องผีสักเท่าไหร่แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อเท็จจริงที่น่าสนใจดีนะครับใครมีอะไรมากไปกว่านี้มีข้อมูลอยากจะแลกเปลี่ยนกันอยากจะแสดงความเห็นเรื่องเสาเหล็กที่ว่าเนี่ยคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้นะครับและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่ารอบกองไฟในคลิปนี้ครับคลิปหน้าถ้าเรื่องเกาหลียังน่าสนใจอยู่ แล้วยังต่อยอดเรื่องเอ็กซูมาได้อยู่ถ้าอยากฟังนะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยเรื่องร่างทรงยังมีอยู่เรื่องตำนานผีต่างๆของเกาหลีที่เป็นแบบ Urban Legend ยังน่าสนใจอยู่คอมเมนต์บอกหน่อยครับถ้าคุณสนใจถ้าไม่สนใจจะได้กลับไปเรื่องอื่นต่อนะครับบอกกันหน่อยละกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วทักหน้ากากผีตกเลย <laughs> สงสัยจะสนใจจริงผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ